สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเก็บขุน สีขาวเอาโคนไล่ ฝั่งสีแดงจับโคน สีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว สีแดงทิ่มสวน สีขาวกิน สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงได้ทางเดินเม็ด สีขาวจึงทิ่มไล่ สีแดงเลือกถอย สีขาวเดินเม็ดเข้ามา สีแดงเอาโคนผูก สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงเอาเรือขึ้นจับโคน สีขาวใช้โคนบัง ฝั่งสีแดงเอาเรือจับเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวเอาม้าไล่ สีแดงขยับหลบ สีแดงครับ กินเบี้ยขาว สีขาวใช้โคนกิน สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้ม้า สีแดงเอาโคนไล่ สีขาวเดินม้าจับเรือ สีแดงใช้โคนกิน สีขาวเอาเบี้ยกินหงายไล่ม้า ม้าแดงขยับหลบ สีขาวซ้อนเรือ สีแดงกิน สีขาวเอาโคนไล่ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงจับโคน สีขาวเดินโคนมา ฝั่งสีแดงกินแลก สีแดงครับผม เดินมาแบบนี้นะครับ ฝั่งสีขาวกิน สีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวถอยกินเบี้ยคว่ำ ฝั่งสีแดงถอยม้ากลับมา สีขาวเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวขยับเรือ สีแดงกินโคน สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินขุนจับสองม้า ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวบีบพื้นที่เข้ามา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงเอาม้ากิน สีขาวใช้ขุนกินบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงขยับม้าตีรุก สีขาวจึงถอยขุน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวใช้เรือจับม้า ฝั่งสีแดงถอยม้าไปรุก สีขาวจึงเดินขุน สีแดงขยับม้า สีขาวตีรุกด้วยเรือ สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือจับม้า สีแดงขยับม้า สีขาวเอาเรือจับม้า สีแดงเดินม้าหนี สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้เรือจับม้า ฝั่งสีแดงเดินม้าจับเรือ สีขาวเดินเรือผูกเบี้ย สีแดงเอาขุนออก สีขาวจึงขยับเบี้ยหงาย สีแดงเดินม้าจับเรือ สีขาวจึงใช้เรือตีรุกคาดม้า สีแดงหลบ สีขาวกินม้า สีแดงต้องกินเบี้ยหงาย สีขาวปิดเกม ลุกจน